DENGO เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ดีไซน์ล้ำกล้อง 6 เลนส์หน้า 2 หลัง 4 พร้อมแฟลชหน้าหลังหน้าจอใหญ่ถึง 5.5 นิ้ว ขนาดพอดีมือที่สุด นั่นก็คือ DENGO VERSUS ว้าว หน้าจอกว้างถึง 5.5 นิ้ว ขนาดพอดีมือ ปลดล็อกหน้าจอด้วยการสแกนใบหน้าที่ไวถึง 0.1 วินาที หน้าจอสวยขอบเรียบเนียน ดีไซน์ให้ความหรูหราน่าใช้ที่สุด ทัชสกรีนเลื่อนไหลดูหนังได้เต็มตา เล่นเกมเนี่ยก็เต็มอารมณ์สุดๆเลยละค่ะ DENGO VERSUS พกไว้ให้ความหรูหรามากๆ ด้านข้างเป็นส่วนโค้งทำให้จับพอดีมือค่ะ หน้าจอ 5.5 นิ้ว กล้องหน้าดีไซน์คู่ ยกระดับความหรูหราขึ้นไปอีกขั้นด้วยกล้องหลังดีไซน์ 4 เลน พร้อมแฟลชไม่กลัวกลางคืนค่ะ ฝาหลังให้ความเงางามด้วยขอบที่เรียบเนียนและบางมาก มีมาให้เลือกถึง 4 สีค่ะ แต่ไม่ว่าสีไหนก็ทันสมัยไม่เหมือนใคร ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องตัวนี้ชัดมาก กล้องหลัง DENGO ค่ะ ให้มาถึง 4 กล้อง ถ่ายรูปสวยมาก ความละเอียดนะคะ 8 ล้านพิกเซลมาพร้อม LED Flash ส่วนกล้องหน้าก็มาเป็นแบบ Duo พร้อม LED Flash ให้อีกด้วย ให้คุณถ่ายภาพได้อย่างเต็มจอ พร้อมกับโหมด Beauty หน้าชัดหลังเบลอ และลูกเล่นอีกเพียบ ไม่ว่าจะถ่ายภาพแบบไหนนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าภาพที่ได้เนี่ยสุดปัง และสำหรับคอเกมนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า DENGO VERSUS รุ่นนี้ตอบโจทย์สุดๆ เพราะว่ามาพร้อมกับระบบ Android และสเปคที่แรง เล่น ROV ได้แบบสบายๆ ไม่มีกระตุก ไม่มีอาการเครื่องร้อนให้คุณต้องหัวร้อนอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียล ก็ทำได้แบบจุใจสบายๆ ตลอดทั้งวันค่ะ
กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอคุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life
และสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลยนะคะสำหรับโทรศัพท์มือถือราคาเบา ๆ แต่ว่าเขามีระบบปลดล็อกสแกนใบหน้า จดจำใบหน้าของคุณได้ สามารถปลดล็อกได้ไวถึง 0.1 วินาที สะดวกปลอดภัยวางใจได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำเป็นโทรศัพท์มือถือที่ถือว่าคุ้มค่าครบเครื่อง ดีไซน์ 6 กล้องพร้อมแฟลชหน้าหลัง หน้าจอ 5.5 นิ้ว แบตเตอรี่ก็อึดถ่ายรูปก็สวย คุ้มแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือดีไซน์หรูหรา ใครใช้ก็เหมาะมากๆ แถมราคายังสมเหตุสมผลกับฟังก์ชัน ต้องรุ่นนี้เท่านั้นสำหรับมือถือ DENGO VERSUS ตัวนี้วางจำหน่ายแล้วในราคาปกติ 4,990 บาท แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ ลดจัดเต็มมากที่สุดให้ในราคาพิเศษเหลือเพียง 1,890 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 1,890 บาท สั่งตอนนี้รับไปเลยทันทีของแถมเป็นหูฟัง i7 แถมเพิ่มเข้าไปอีก พร้อมรับประกัน 1 ปีเต็มเน้นๆ คุ้มหนักยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ พิเศษเพียง 300 ท่านแรกเท่านั้น ที่จะได้ทั้งหมดนี้ไปในราคานี้ คุณภาพจัดเต็มขนาดนี้ ครบครันขนาดนี้ต้องจัดแล้วล่ะค่ะ จัดส่งรวดเร็วถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทางได้อีกด้วย มีให้เลือกถึง 4 สี ทั้งสีน้ำเงินดำ สีน้ำเงิน สีม่วง และสีแดง แต่ละสีสวยงามขนาดนี้ แถมยังครบทั้งคุณภาพและการใช้งาน ดีไซน์ล้ำทันสมัย เทียบชั้นกับแบรนด์ดังเจ้าตลาด แถมราคายังสบายกระเป๋าสุดๆ ต้องจัดแล้วล่ะค่ะสำหรับใครที่สนใจพิมพ์สนใจที่ใต้คลิปนี้ หรือคลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ DENGO One Stop IT แบรนด์เดียวจบ ครบทุกเรื่อง IT